ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซงแงะวันนี้จะพามาดูวิธีการดิ่งนะครับเพื่อที่จะก่อนะครับใช้ลูกดิ่งดิ่งเพื่อที่จะก่อให้ตรงนะครับผมก็นี่นะครับช่างยานะครับเน้นหน่อยนะครับนี่ครับดูลูกดิ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลูกดิ่งตัวนี้นะครับก็จะทำให้แผงนี้นะครับแผงที่เราก่อมานะครับให้ให้เข้ามุมที่เส้นเอ็นลูกดิ่งลูกดิ่งนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ผนังก็จะขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับที่เส้นเอ็นนะครับ แล้วก็จะไม่ล้นออกมานะครับล้นจะไม่ล้นออกมานอกแผงแบบนี้นะครับวิธีการเล็งนะครับนี่นะครับวิธีการเล็งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ล้นเสานะครับนี่ครับเราก็จะเล็งจากเสานี้ไปริมเสาโน้นนะครับนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้ามีเส้นเอ็นลูกดิ่งนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องมาเล็งตรงนี้นะครับเราก็จะเล็งยืนยืนให้ให้มุมอิฐนะครับเข้าที่เส้นเอ็นเลยใช่ไหมช่างยา
อันนี้มันแบ่งไอ้นั่นไง แบ่งโถงกลางแบ่งห้องน้ำ
แบ่งห้องน้ำนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็แบบนี้นะครับก็จะทำอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคูนะครับแบบนี้จะทำให้ ผนังตรงนะครับ ก็นี่นะครับผมวิธีการนะครับวิธีการดิ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเอ่อถ้าลูกดิ่งตกตรงไหนนะครับก็เขาจะเอาตรงนั้นนะครับเพื่อที่ว่าจะจะให้ได้ที่นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็เราจะไม่ทิ้งลูกดิ่งไว้อย่างนี้นะครับเราจะทิ้งเส้นเอ็นเฉยๆนะครับ หาตำแหน่งนะครับพอได้ตำแหน่งนะครับเราก็จะเอาเส้นเอ็นปักไว้นะครับเพื่อที่จะ ใช้ก่ออิฐไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นี่ครับนิ่งยังช่าง นิ่งแล้วช่างอะนะ ช่างหรือลูกดิ่ง ก็นี่นะครับหลังจากนะครับที่เราดิ่งได้แล้วนะครับ นี่ครับข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะอยู่เฉยนะครับนี่มัดมัดตรงที่ลูกดิ่งห้อยเมื่อกี้นะครับ อ่าพอมัดที่ลูกดิ่งห้อยเมื่อกี้นี้นะครับตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ พอมัดนะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับลูกดิ่งนะครับจะอยู่มุมพอดีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ใช้ตะปูนะครับตอกลงไปนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้แนวนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นมาส่องแนวให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเส้นเอ็นนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะเล็งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเดียวกัน แผงเดียวกันนะครับนี่ครับ วิธีการเล็งนะครับ อ่า อย่างนี้เองเลยนะครับ ติดกับเสาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ก็นี่นะครับ วิธีการใช้ลูกดิ่งนะครับ หรือว่าเอ่อดิ่ง เอ่อง่ายๆนะครับ ก็เป็นวิธีแบบนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ